จุอี สวัสดีครับ เพิ่งอาบน้ำมาใหม่ๆครับวันนี้กำนันจะพาไปดูอะไรนะครับเชิญติดตามได้เลยครับ วันนี้เราจะมาทำการนี่ครับ ดองเค็มหวานมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับนี่ครับวัตถุดิบเราเก็บหมดแล้วครับจากข้างบ้านเองครับตอนนี้อาจจะ เขากำลังเปลี่ยนรุ่นนะออกมาเยอะเท่าไหร่นะครับ เราจะทำการผ่านะครับผ่าเพื่อ เอาเม็ดข้างในออกนะครับ เราก็จะใส่ถุงมือเลยครับเพราะยางเยอะเหลือเกินนะครับ ครับก็จะประมาณนี้ครับ แช่น้ำก่อนนะครับ น้ำจะเป็นน้ำเกลือนะครับ หลังจาก ผ่าแล้วนะฮะแล้วก็เราแช่ไว้30 นาทีนะครับ ตอนนี้เราก็จะมา แคะเม็ดออกนะครับ สำหรับการเลือกนะครับเลือก มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ อย่าให้แก่หรืออ่อนเกินไปนะครับนี่ครับก็ให้ผีสิว มีสีม่วงติดอย่างนี้นะครับนี่ครับกำลังห่ามๆนะครับ เราก็จะมาแคะอาหารช้อนนะครับแคะเม็ดออกนะครับ เดี๋ยวนะครับก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็เราจะไปแช่น้ำเกลือไว้อีกประมาณ30 นาทีนะครับ เราถึงจะไปต้มน้ำเกลือใส่น้ำตาลแล้วก็จะดองนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับ เราก็จะแช่ด้วยเบกกิ้งโซดานะครับ เพื่อทำการฆ่า เชื้อหรือว่าสิ่งมีสารพิษนะตกค้างในมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ เพราะย่านนี้ที่เราอยู่นะเป็นย่านอุตสาหกรรมนะครับ เพื่อมี สารนะฮะสารเคมีหรืออะไรนะครับ ตกค้างนะครับ เราจะทำการแช่ไว้ 15 นาทีเนี่ยครับนี่ครับ เบกกิ้งโซดาแช่ไว้ 15 นาที อันนี้ก็ครบ 15 นาทีแล้วครับแล้วเราเป็น จะไปล้างด้วยน้ำเปล่านะครับ2น้ำนะครับ ก่อนจะนำลงไปดองนะครับ หลังจากล้าง2น้ำนะครับ เราก็จะ เติม น้ำเกลือและน้ำตาลนะที่เราต้มไปนะครับ
สำหรับส่วนผสมเรานะครับ ก็จะมีน้ำตาล2ช้อนโต๊ะนะครับ เกลือ2ช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อจะได้ รสชาติ3รสนะครับ มีเปรี้ยว มีหวาน มีเค็มนะครับ3รสนะครับ
หลังจากนั้นนะครับ เพื่อจะให้น้ำก็ท่วมทั่วถึงนะครับเราก็ใส่ถุงน้ำลงไปหน่อยนะครับ เพื่อดันให้เขา ให้น้ำท่วมทั่วถึงนะครับ จะได้ ซึมซับเข้าได้ดีนะครับ แล้วก็ทำการปิดฝาอีกรอบหนึ่งนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามาทำกินดูนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อท่านบ้างนะครับ เพราะ คุณค่าประโยชน์ของมะม่วง มะนาวโห่ไม่มากมายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ